เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทั้งสวยทั้งทำงานเก่งจะอายทำไมล่ะคะ เมื่อสาวกระแตโนสนโนแคร์ดราม่าขออวดบ้านราคากว่าร้อยล้าน แถมกระเป๋าแบรนด์เนมที่มีอยู่ล้นบ้าน พร้อมบอกว่าเธอภูมิใจมาก และยอมรับว่าอวดรวย ซึ่งชีวิตของกระแตจะอู้ฟู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
โดยสาวกระแตได้เปิดใจถึงความรวยของเธอ ผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่า กว่าจะมีทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตัวเธอหนักมามากทั้งงานร้องเพลง และงานธุรกิจต่างๆ ตอนนี้กระแตสามารถซื้อบ้านกว่าร้อยล้านบาทได้แล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้กระแตได้เข้าไปอยู่แล้ว แต่ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จ คือห้องเทวาลัยที่เป็นเทวสถานในบ้านกระแตเองโดยภายในห้องนี้จะมีองค์ประธาน คือพระแม่กาลี พระแม่อุมา และเหล่าพระแม่อีกหลายพระองค์ คาดว่าประมาณเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันเกิดกระแตน่าจะเสร็จทันพอดี เนื่องจากกระแตได้สั่งปั้นองค์ท่านจากประเทศอินเดีย จึงทำให้ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อย ซึ่งตั้งแต่วันที่สั่งปั้น จนมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบปีแล้ว ยังไม่เสร็จ แต่ส่วนอื่นๆภายในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องคลิปไวรัลที่เป็นกระแสในโลกโซเชียล ที่กระแตถือของแบรนด์เนมสีส้มเต็มไม้เต็มมือ เดินเข้าห้องที่เต็มไปด้วยของแบรนด์เนมนั้น เนื่องจากกระแตอยากให้รางวัลตัวเอง จากการทำงานเหนื่อย จึงไปช้อปปิ้งเท่านั้น ซึ่งคลิปดังกล่าวกระแตไม่ได้พูดอะไรเลย พอมาถึงห้องก็วางรองเท้า และวางของต่างๆ เหมือนเราพาแฟนคลับทัวร์ห้อง และอยากโชว์ความสวยของห้อง ที่เราเหนื่อยจากทำงานมาจัดเต็มกับห้องนี้มากขนาดไหนซึ่งยอมรับว่าคลิปดังกล่าวมีทั้งคนแซวว่าอันนี้ช็อปหรือบ้าน และมีคนดราม่าแซวว่าอวดรวยเหมือนไม่เคยมีอะเนาะ ซึ่งกระแตจะบอกคนที่มาคอมเมนต์แซวว่าใช่เลยค่ะ หนูอวดรวยค่ะ หนูไม่เคยมีค่ะ วันหนึ่งหนูมีหนูก็อยากอวดความภูมิใจตัวเองบ้าง เพราะที่ผ่านมากระแตร้องเพลงมาตั้งแต่ห้าขวบ และทำงานมาจะสี่สิบปีแล้ว จะไม่ให้กระแตมีเงินเก็บเลยหรอ แต่ด้วยนิสัยของกระแตทำเพื่อคนอื่นมาตลอด พอร้องเพลงเก็บเงินได้ ก็จะให้ครอบครัวและน้อง จนมีวันหนึ่งคนมาถามว่าเคยทำอะไรให้ตัวเองหรือยัง ซึ่งสิ่งนี้ทำให้กระแตคิดว่าจะทำอะไรดี พอนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงชอบก็น่าจะเป็นกระเป๋า ช้อปปิ้ง จิวเวลรี่ ก็ลองไปช้อปปิ้งดู พอซื้อแล้วรู้สึกสบายใจ และตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่า ปีนี้อยากลองให้รางวัลตัวเอง และอยากให้ทุกคนเห็นความสำเร็จของกระแตมาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อให้คนที่ติดตามกระแตได้มีแรงบันดาลใจในการทำงาน เพราะมันไม่มีใครจะสำเร็จภายในวันเดียวซึ่งเวลากระแตโพสต์ให้รางวัลตัวเองเสร็จ ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าอิจฉาชีวิตกระแตจัง แต่กระแตอยากบอกทุกคนที่มาคอมเมนต์ว่าอย่าอิจฉาเลย กว่าที่กระแตจะมาถึงทุกวันนี้ได้โคตรเหนื่อยเลย นอนร้องไห้มาหลายรอบแล้ว ทั้งเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ มันแลกทุกอย่างหมด ทั้งสะโพก เข่าก็มีหลวม มีหลุด มีก๊อกแก๊กแล้ว มันแลกด้วยร่างกาย ไม่ใช่นอนสบายๆแล้วได้เงิน แต่กระแตเหนื่อยมาหลายปีแล้ว จึงให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อแบรนด์เนมไปเกินแปดหลัก หรือเกินสิบล้านบาทแล้ว แต่ของที่กระแตให้รางวัลตัวเองก็สามารถนำมาขายได้ และราคาไม่ตกอีกด้วย
เรียกว่าต้องปรบมือรัวๆให้สาวกระแตเลยค่ะ ทั้งทำงานเก่ง แถมชีวิตเธอยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้อีกด้วย ซึ่งใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ลองดูสาวกระแตเป็นตัวอย่างได้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ